เออค่ะ
คุณผู้หญิงไปส่งหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ไปส่งหน่อยครับไปส่งพาวหน่อยครับ
อุ้ย รถมันเปิดไม่ได้อ่ะ
ให้ผมเอามือช่วยจับไข่ไหมครับเผื่อกุญแจมันจะแข็งไป
โอเค
อ๋อได้เลยครับโอเคขอโทษขอโทษขอโทษครับ
ขึ้นมาครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ <laughs>
เอาไว้ในตัวหน่อยครับ
หนีเสือป่าเสือ
รอได้ครับไปร้านเสื้อผ้าครับ
ร้านเสื้อผ้าใช่ไหม
ใช่ครับ ไปร้านเสื้อผ้าที่ไกล
ได้เลย ได้ครับ
ๆไกลๆจากตรงนี้หน่อย
ได้ครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
หึ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นอะไรครับหมายถึง
เป็นไงบ้างครับเรื่องงาน
เรื่องงานเหรอครับไม่มีงานครับช่วงนี้ว่างครับจะจ้างเหรอครับ
ใช่ อ๋อ <laughs> จ้างมาเป็นอันนี้ได้ไหม
เป็นอะไรครับ
เฮ้ยมันไปทางไหนนะ เป็น เป็นอันนั้นอะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอะไรอะ ทำไมรถมันเป็นอย่างนี้อะ
อ้าว
ไม่อยู่ดีรถมันก็เด้งเด้งอะ ไอ้ยคนดูเห็นปะ
เบาลงไหมครับ
อะไรนะครับ
เสียงเบาลงไหม
เสียงพี่เหรอ
ใช่ครับ
ก็ปกติ
โอเคครับ ไปไหนครับวันนี้
ไม่เมื่อกี้รถมันเด้งเด้งจะไปร้านเสื้อผ้าไง เห็นนะมันไปทางไหนแล้วอะ อ๋อ เมื่อกี้รถมันเด้งเด้งจริงๆนะ เนี่ยเนี่ยเอ้ย
เออคืออะไรครับ
เนี่ย รถมันเด้งเด้งอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ นี่ครับ
ไม่เห็นนะครับไม่เห็น
ร้านนี้ รถมันเด้งเด้งอ่ะ <laughs> ไม่รู้แต่รถมันเด้งเมื่อกี้คนดูไม่เห็นเหรอ ให้พี่แจ็คกันดีกว่า เป็นชุดก่อน โอ้ย ลืม เกือบโดนดูดแล้วไหมล่ะ
อุ้ยฝนตก
กางร่มด้วยครับ ขอเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวไปกางให้นะจ๊ะ
ว่าไงครับ ไหนจะทำอะไรครับ
จะให้ช่วยเลือกแหวนหน่อย เอาสีอะไรดี
หืม
ให้ช่วยเลือกแหวนหน่อยครับ เอาสีอะไรดี
ทำไมมันดึงของออกจากตู้ไม่ได้อ่ะ
อะไรนะครับขอฟังอีกที
ทำไมอ่ะ
ช่วยเลือกแหวนสีแหวนอะให้หน่อย
แหวนอันไหนครับ
มันจะเป็นแหวนที่พี่เคยใส่อะจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับไปอีโคไหนครับผม
จำไม่ได้ได้ไง เดี๋ยวให้เขาเลือกสีให้ละกัน
ไม่เคยมีแหวนนะครับ
อันนั้นน่ะ
มาให้เลือกแหวนได้ไงแล้วถ้าสมมุติว่าไปบอกที่บ้านแล้วเขาจะคิดยังไงครับใช่ไหมเนี่ย
ก็มันเป็นต้องเลือกอะหนูไม่รู้จะเอาสีอะไรดี
ยังไม่ทันได้
อือฮึ
อะไรครับอือหือคือแปลว่า
อะไรครับ ก็ให้เลือกแหวนให้หน่อย เลือกสีให้หน่อย พี่เบพี่เบต้องไอ้นี่ พี่เบต้องกด เอ่อทำมือเป็น control shift แล้วก็คลิกคลิกไปที่ item อ่ะ มันตอนนี้มันน่าจะค้างใช่ไหมแรก เอ้ย ลากไม่ได้มันค้าง
ใช่
ใช่ใช่กด control shift แล้วก็คลิกคลิกอ่ะ ได้ไหม
เป็นมาเฟียเหรอครับ
อะไรนะครับ
เป็นมาเฟียอยู่เหรอครับ
ไม่ใช่
ถามมาถามแล้วกันนะครับผมครับ
อะไรเนี่ยวะ
Control Shift แล้วอะไรต่อนะ
Control Shift แล้วก็กดคลิกไปที่ item ที่เราจะเอาอะ เราต้องกดคลิกย้ำๆย้ำย้ำ
นะครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเค เฮ้ย
ฮัลโหลเจเจอะ
เริ่มมาเอาที่แลนิโคได้เปล่า
ได้ได้
เดี๋ยวเจจอดรถทิ้งไว้นะตอนนี้เจไม่ว่างอ่ะ
โอเคอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเจจอดทิ้งไว้
โอเคขอบคุณครับขอบ
ใครวะ
ไม่ใช่อะพี่
ไม่ทำอะไรครับ
นำทางอะ
นำทางไปส่งหรือว่าไงครับ
เออเออไม่ใช่ครับ แบบว่า
ผมสามารถ mark จี พี เอส ให้ได้นะ
พี่แล้วพี่มีรถหรือเปล่ารถแรงๆอ่ะให้ยืมสักคันอะไรเงี้ย
มีมีครับมีอยู่มีอยู่มีอยู่ จะเอาไหมครับ
แพ ต้องมีค่าเช่าหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาครับพี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลองนี้เป็นครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หนูไม่ได้ทำอะไร
ไปเลเวลไหนครับไปเลเวล
ขับให้หน่อยครับ
ให้เลือกอะไรครับอ๋อยังใช่ไหม อะไรนะครับ
ขับให้หน่อย
อืม
ทำไม
อืม
ทำไม
อืม
ทำไม ขับให้หน่อย โอเคน่ารักมาก
อืม อะไรนะครับ อ๋อผมฝาก
ฉันรู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่อะ รู้นะ ชอบเลยใช่ไหมล่ะ ชอบใช่ไหม อืม
อุ้ยว่า ไม่ได้มองทาง
มองอะไรครับ
มองท่อครับ
อ๋อโอเค
หึหมายถึงอะไรหรือเปล่าครับ
อือฮึ ฮะ หมายถึงอะไรคะ มันมีสีอะไรบ้างนะ
เป็นไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวแวะแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ อืมแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไปเร็วก่อน รีบไหมครับ
ไม่รีบครับ ได้ทั้งวัน เสียงเบาเหรอ ทำไมเสียงหนูถึงเบาอ่ะ หนูไม่รู้อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ผมครับแป๊บหนึ่งครับ
ครับ โทษนะ นี่เหรอแรง ทำไมความเร็วมันแค่เจ็ดสิบห้าเอง รถฟรีหนูยังแรงกว่าพี่อีกพี่ ก็ซื้อเองสิ ไม่เปลี่ยนทำไมต้องเปลี่ยน เรื่องอะไรต้องเปลี่ยน หนูไม่ได้หึงนะ หนูหึงเหรอ ไม่ได้หึง หนูไม่ได้หึง ก็แค่ถามว่าถ้าเขาถ้ารถมันไม่แรงแล้วทำไมเขาไม่ซื้อรถเองล่ะ มาขอยืมรถคนอื่นทำไมล่ะ ไม่ได้หึงหนูหึงเหรอ ไม่ได้หึง หนูหนูไม่ได้หึง หนูก็แค่ถามว่าทำไมไม่ซื้อรถเองคะผิดอะไร ไม่ได้หึง เอ้ยคนเราจะอย่างนี้ใช่ไหมโอเคได้ เจไม่ได้หึงเจก็แค่ถามว่า เออ แล้วทำไมไม่ซื้อรถเองคะ เอาก็ก็ถ้าพี่แจ็คเขาให้รถแรงอันนั้น มันก็คือรถแรงอันนั้นหรือเปล่า อันนั้นมันก็ต้องคือรถแรงปะ ถ้าพี่แจ็คเขาให้อันนั้นเป็นรถแรงมันก็คือรถแรงของเขาปะ เออ แค่ไม่ได้หึง ใช่ พี่เขาบอกแรงมันก็ต้องแรงปะ เจไม่ได้หวง เจหวงอะไร ไม่ได้หวง ไม่หวงไม่หวง มีสีแดง มีเขียวเหลืองชมพู แต่ชมพูก็สวยสีม่วงก็ <coughs> สวย ย้อนหลังที่บ้านแดงครับหนูไม่ได้ห่วง ก็ก็ถ้าสมมติว่าพี่แจ็คบอกว่าคันนั้นมันแรงมันก็ต้องแรง แล้วเขาไม่พอใจแล้วเขาจะมายืมรถคนอื่นทำไมตั้งแต่แรก คนเราไม่ได้ดั่งใจอะไรขนาดนั้นหรอก
ใครยังไม่อยู่วอร์โซน
ไม่มีอะไรได้ดั่งใจหรอก